เรื่องที่สองนั่นก็คือ แล้วทำไมต้องร้องเพลงเสียแฟนคืนฟังลำทำไม ร้องไม่ได้หรือไง <laughs> สวัสดีครับมิตรรักแฟนๆทุกๆท่านนะครับผมตามหัวข้อเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดกันอยู่2เรื่องนะครับ นั่นก็คือเรื่อง <laughs> ก่อนที่จะเล่าก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าวันนี้ผมพูดออกไปแล้ว ทัศนคติของผมไม่ตรงกับใคร ไม่ตรงกับคำตอบที่อยู่ในใจของใครก็ขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเรียงประโยคไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าพูดเก่งอยู่แต่ว่าเรียงประโยคไม่ค่อยรู้เรื่อง วันนี้เราจะมาพูดกันอยู่2เรื่องนั่นก็คือทำไมแอ็ดดี้ได้ไปอยู่วงประถมบันเทิงศิลป์เรื่องที่2นั่นก็คือ แล้วทำไมต้องร้องเพลงเสียแฟนคืนฟังลำทำไมร้องไม่ได้หรือไง <laughs> ขำๆเด้อขำๆเด้ออย่าไปซีเรียสยังมากมายครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับผม ก็จริงๆมันเป็นการตัดสินใจที่นานแล้วนะ นานมากนานมากเกือบจะปีแล้วนะครับผมมันเป็นการเตรียมการและตัดสินใจไว้นานแล้ว แต่ว่าแค่เรายังไม่มีจังหวะ เรายังไม่มีช่วง เรายังไม่มีจังหวะที่เราจะขึ้น เพราะโควิดมันก็มาเรื่อยๆนะครับโควิดมันก็มาเรื่อยๆ แล้วเราก็รอโอกาสที่จะแบบเปิดตัวก็คิดไปดูนั่นแหละครับว่าง่ายซะว่าวันวันหนึ่งมันก็คือไม่ใช่หมด passion กับการเป็นหมอลำซิ่งนะ หมด passion กับการใช้ชีวิต ชีวิตที่มันวนเวียนแล้วก็เดิมๆอยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง วนเวียนเดิมๆชีวิตผมมันจะบ่มีหยังมากมาย เพื่อนก็ไม่มีมีไม่เยอะหรอกที่คบ แฟนก็บ่มี อันนี้คือบ่มีเลยบ่มีบ่ได้ตั๋ว ชีวิตผมมันจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นบ่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย <laughs> มันจะวนเวียนอยู่แต่ที่เดิมครับทุกคน ผมก็มีพี่ที่คอยให้คำปรึกษา เพิ่นก็เลยถามว่า พอหรือยังกับตรงเนี้ย พอหรือยังกับตรงเนี้ย เพิ่นให้โอกาสผมมาปีหนึ่งกับการอยู่กับหมอลำซิ่งแต่กี้ผมก็สิเฮ็ดวงเฮ็ดหยังอันนี้เนาะพี่น้องก็สิรู้จักอยู่เนาะแล้วณตอนเนี้ยผมอยู่กับหมอลำซิ่งมา2ปีอะปีแรกเพิ่นถามเพิ่นว่า พอหรือยัง เหนื่อยหรือยัง ถ้าเหนื่อย พี่จะเอาตัวไปฝากกับหมอลำวงใหญ่ คือผมก็เลยถามว่าเป็นหยังคือเลือกที่จะให้ผมไปอยู่กับหมอลำวงใหญ่ หม่องผมอยู่นี่มันบ่ดีบ่ ด้วยความที่พี่คนเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่น้อง ผู้นี้คือไผนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นคนที่คอยบอกคอยสอนคอยห้ามผมนี่แหละ คอยห้ามแบบว่า มึงอย่าไปหั้น มึงอย่าไปนี่ มึงอย่าเฮ็ดแบบนั้น มึงอย่าเฮ็ดแบบนี้ มึงห้ามไปกินเหล้า มึงห้ามไปสำมะเลเทเมา มึงห้ามไปเที่ยว ห้ามไปโน่นเนี่ย เพิ่นสิเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาผมอยู่ในวงการ เพิ่นก็เลยให้คำตอบมาว่า เนี่ย อายุมึงจะ 30 แล้ว มึงจะอยู่แค่นี้บ่ มึงต้องออกไปท่องโลกกว้าง มึงต้องไปเรียนรู้อิหยังที่มันหลายกว่านี้ มึงต้องไปเจอผู้คน มึงต้องไปเจอแฟนคลับ มึงต้องไปสถานที่ต่างๆ ที่มึงไม่เคยไป แล้วมึงจะได้ประสบการณ์ชีวิต สมองมึงจะได้ปลอดโปร่ง มึงสิเฮ็ดอิหยังมึงสิได้ง่ายกว่านี้ มึงไปเรียนรู้ มึงไปศึกษา ไปพบปะผู้คนเยอะๆ กับการอยู่ตรงเนี้ย มึงจะมานอนอยู่แต่ห้องสี่เหลี่ยม มึงจะมามี เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ สิ่งแวดล้อมมึงแคบมากแค่เนี้ย มึงบ่ยอมเปิดอิหยังเลยให้กับชีวิตมึง ต่อไปมึงต้องไปเปิด มึงสิได้สอนลูกสอนหลานมึงได้ มึงสิได้แบบ เอากลับมาแนะแนวทางชีวิตมึงได้ ประมาณนี้แหละครับ หัวใจมันก็เลยพองโตแบบลุกแบบ ว้าว จริง และผมก็เชื่อคนนี้ด้วย เพราะว่าคนเนี้ยก็เป็นที่ปรึกษาผมมาตั้งแต่เป็นสมัยหมอลำซิ่งจนมามีชื่อแอ็ดดี้ ธันเดอร์ จนถึงทุกวันเนี้ย ผมก็เลยคิดว่าเพิ่นคือสิคิดดีแล้ว แล้วก็แนะแนวทางให้เฮาดีแล้ว ก็เลยว่าไปก็ไป ตัดสินใจไปตั้งแต่ปีที่แล้วเด้ แต่ว่ามันก็ยังหาช่วงหาหยัง ความพร้อมมันบ่ทันได้มี คือผมเชื่อในเรื่องคาดที่ว่าอิหยังที่มันเป็นของเฮาน่ะ มันก็จะเป็นของเฮา คาดมันสิได้ มันจั่งสิได้ คาดสิได้ไปจั่งสิได้ไป ผมคิดจั่งซี้แหม คนเฮาคาดสิตายจั่งตาย แม่นเป็นโควิดปานใด คาดบ่ตายก็บ่ตาย จั่งซี้แหม ผมคิด ชีวิตผมคิดจั่งซี้ นั่นแหละครับ ที่ไปที่มา พ่อแม่กะบ่รู้ดอก พ่อแม่กะเพิ่งมารู้ว่าผมขึ้น หลังจากมื้อเปิดวงบ่กี่มื้อ ผมก็เลยเอาเงินไปไหว้แก ลาวก็เลยฮู้ แต่จริงๆ แม่ก็บ่โอเคปานใด เพราะว่าแม่บ่อยากให้แบบไปสัญจรไปอิหยังมากมาย ลาวย้านรถ ย้านลา ย้านความลำบาก ตามประสาผู้เฒ่าเนาะ ก็เข้าใจลาวอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ผมก็อายุปานนี้แล้ว ผมต้องออกมาทำงานมาหาเงิน ผมอยากเฮ็ดงานซุมื้อ อยากมีงานทุกวัน อยากเดินสาย อยากพบปะผู้คน เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมอยากปรารถนาอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็น <laughs> นั่นก็คือ ทำไมถึงร้องเพลงเสียแฟนคืนฟังลำ อันนี้เว้าให้มันชัดเจน เว้าให้มันกระจ่างเนาะ ในใจผมบ่ได้มีอิหยังมากมายเด้อครับ ผู้ลางคนก็ถามเข้ามาหลาย แน่นอนล่ะ คนต้องอยากรู้ว่าเป็นหยังผมคือร้องเพลงนี้ จริงๆ แล้วมันบ่ได้มีอิหยังมากมายอย่างที่ทุกคนคิด มันไม่ได้มีคำว่าแบบ เฮ้ย มึงต้องการแสง มึงต้องการกระแสนู่นนั่นเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย คือจริงๆ โชว์นี้มันมีอยู่แล้ว โชว์นี้มันมีอยู่แล้ว โชว์เนี้ยเขากำลังจะทำขึ้นมา บัดนี้หัวหน้าน้อยก็เลยถามว่า อ่ะ ร้องเพลงนี้บ่ ร้องเพลงนี้บ่ มีช้อยให้เลือกอยู่ประมาณสองสามเพลง ผมก็เลยว่า ผมอยากลำเพลิน ผมอยากฟ้อน ผมอยากฟ้อนงามๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ผมอยากแต่งตัวแบบเต็มรูปแบบ การที่ผมจะขึ้นไปเปิดตัวมื้อแรก ผมก็เลยขอเพิ่นว่า มาซั่นผมขอเอาเพลงนี้ก็ได้ ผมขอเอาเพลงเสียแฟนคืนฟังลำก็ได้ เพราะว่ามันติดหูผมแฮง มันเป็นเพลงที่ผมมักเนาะ <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม บัดนี้กะได้ร้องสมใจครับ แต่ว่ามื้อแรกกะไมค์กะแกงซะเหลือเกินนะครับ ไมค์กะเกินขึ้นนะ ไมค์กะบ่ดัง อาถรรพ์มากเลยเพลงเนี้ย <laughs> ไมค์กะบ่ดัง แล้วกะปกติสิใส่ไมค์หูนะครับ ปกติเตรียมท่าฟ้อนไว้แล้ว เตรียมท่าฟ้อนไว้หลายแล้ว ซ้อมไว้อย่างดิบดี ไปฮอดแล้ว ไมค์ถือกะ บ่เป็นหยัง ย่างลงไป ร้องไปปกตินะครับ กะผ่านไปด้วยดีนะครับ หลังจากนั้นกะแก้โตในไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ากะบ่อยากให้ผู้อื่นมานั่งคิดนั่งอิหยังหลายนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้ว บางคนก็คิดว่า เอ้ย ไปเกาะกระแสบ่ บางคนก็ไปอยากได้แสงบ่ อยากแกล้งน้องเขาบ่ อิหยังซี้ เลิกคิดได้เลยเด้อครับ ผมบ่ได้คิดยาก ทางวงเขาก็บ่ได้คิดอิหยังหลายขนาดนั้น ผมก็บ่ได้คิดอิหยังหลายขนาดนั้น คือเพียงแค่ผมแค่มีความรู้สึกว่า อ่ะ ผมอยากร้องก็คืออยากร้องเลย บ่ได้มานั่งคิดยากอิหยังหลายขนาดนั้นนะครับผม มันบ่รู้สิบอกพี่น้องว่าจั่งใด ก็เพียงแค่ว่าสิ่งที่ผมเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ในส่วนตัวผมก็ถามว่ามักบ่ เพลงนี้ผมก็มักนะครับ ผมก็ฟังอยู่ตลอด แล้วก็ในใจผมก็บ่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอิหยังเกี่ยวกับเจ้าของเพลงแหม เข้าใจบ่ <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเจ้าของเพลงนะครับผม แล้วก็บ่ได้ต้องการแบบว่า เฮ้ย จะไปเหมือนคน เหมือนแฟนคลับเล่ากันต่อๆ มา เหมือนบางทีก็ไปเห็นเม้นต์เห็นอะไรในติ๊กต็อก ว่าผมไปแกล้งไปหยัง บ่เคยคิดสิแกล้งไผ บ่เคยคิดสิตัดขาเก้าอี้ บ่เคยคิดสิจะหวังปองร้ายอิหยังกับไผ สาธุครับผม ถ้าผมเป็นคนจั่งซั้นอีหลีนะ ผมบ่ตื่นไปจังหันตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้า บ่ไปวัดไปวา ให้มันเสียเวลาผมครับ ซุมื้อนี้ผมต้องการเป็นคนที่มีคุณภาพมากๆ เลย ผมสิบ่อิจฉาตาร้อนไผ บ่ดูแคลนไผ บ่เสียดสีผู้ใด อิหยังที่มันเฮ็ดให้ตัวเจ้าของแบบว่าดีขึ้นได้ ผมสิพยายามเฮ็ด ปรับที่จิตใจผม อีหลี นี่แหละ คือข้อเท็จจริง ที่ผมเว้ามาทั้งหมดคือความจริง กะบ่มีหยังหลายครับ ตามนี้ล่ะ จริงๆ อะ มันก็บ่ได้มีหยังมากมาย แต่เพียงแค่ว่า เข้าใจเนาะ เข้าใจแหละ คนคิดเราก็ไม่ได้ห้ามความคิดใคร คนพูดเราก็ไปห้ามใครพูดไม่ได้ เพราะเราอยู่ตรงนี้ เราเป็นคนสาธารณะ เราเป็นคนกลาง เราก็ไม่ได้ว่าใคร ใครที่ชอบเรา เราก็ขอบคุณนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็บ่เป็นหยังเลย ผมเข้าใจแล้วว่าคนที่บ่ได้ฮัก คนที่บ่ได้มักกันน่ะ มันจะมาบังคับให้ฮักกันน่ะ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกนะครับ หรือว่าลองเบิ่งไปโดนๆ เบิ่งก็ได้ ว่าแอ็ดดี้นี่เป็นคนจั่งใด <laughs> ว่าเป็นตาติดตามบ่ ถ้าบ่เป็นตาติดตามก็บ่เป็นหยังครับ ก็เลื่อนผ่าน ก็ยังไงก็นะครับ ฝากติดตามช่องแอ็ดดี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาทำยูทูบ แล้วก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องแบบเบิ่งกันหลายๆ รูปแบบนะครับ บ่ว่าพี่น้องอยากให้แอ็ดดี้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์ได้ อยากจะให้ไปสัมภาษณ์ใคร พระเอกในวงคนไหน เนี่ยคอมเมนต์ได้ครับ อยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตามใจคุณผู้ชมนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตนะครับ ขอบคุณบ้านพ่อฮักแม่ฮักแอ็ดดี้ บ้านแฟนคลับแอ็ดดี้ สุขุสุขคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย